มื้อนี้เขาสิพามาห่อหมักซีดาเลยจ้ะแล้วมื้อนี้เขาก็จะมีเด็กมหาลัยมาซอยห่อจ้ะที่สอนทำสวนด้วยจ้า
หมักซีดาของเขาเด้อจ้า หรือฝรั่งกิมจูนั่นเอง อันนี้ก็คืออ่าห่อบ่ทันเด้อจ้ะเขาก็ลูกใหญ่ขนาดนี้แล้วห่อบ่ได้แล้วจ้ะเขาก็สิไปหาต้นที่อ่าสามารถห่อได้เด้อจ้ะก็สิมีอยู่ เพราะว่าเขาบ่ได้ขึ้นมาโดนงานหลายอย่างหลายแนวเนาะจ้ะนี่ตรงนี้ก็คือห่อได้แล้วเด้อจ้ะฝรั่งกิมจู ฟินจำได้ใช่ไหมว่าห่อยังไง อันนี้ก็สิให้เด็กมหาลัยมาซอยเฮ็ดสวนเด้อจ้า อันนี้ก็คือสอนให้เขาเรียนรู้การทำเกษตรการทำสวนนำเพราะว่า นี่แหละ คือรายได้ที่แม่พ่อส่งลูกเรียน ฟินทำไงก่อนลูก
เด็ด
เออเด็ด อ่า เด็ด เด็ด เด็ดตูดมันออกก่อน เด็ดตูดออกก่อน อ่า เสร็จแล้วก็ห่อ อันนี้ก็คือเคยสอนเขาเขาเคยมาซอยห่อด้วยจ้ะฟินเอาทีละลูกลูก
ก็ทีละลูก
เออโอเค อันนี้ก็เคยสอนเขาไว้แล้วด้วยจ้ะเขาบอกว่าเขาจำได้อยู่วิธีการห่อเขาก็ฟินไม่ต้องแน่นขนาดนั้นลูกมัดจนสั่นเลย
มือเป็นสั่นเป็นเรื่องปกติ
เออ แล้วก็มัดเงินกระตุก เออ เวลา อ่า แล้วอีกลูกนึงทำเหมือนกัน อันนี้ก็คือเขาต้องฝึกฝนให้เขาเรียนรู้ในการใช้ชีวิต อ่ะอันนี้ก็คือเป็นรายได้ของพ่อกับแม่ที่ส่งเขาเรียนนะจ๊ะเขาสิเฮ็ดเกษตรผสมผสานแล้วก็สิส่งเขาเรียนโดยที่ว่าเขาสิบ่เป็นหนี้อันนี้ก็คือเขาตั้งเป้าหมายของเขาคือส่งลูกเรียนจบโดยที่บ่มีหนี้มีสินเด้อจ้ะเพราะว่ามันสิเฮ็ดให้เขาสบายใจพร้อมบ่กดดันเจ้าของนะจ๊ะนี่ก็ลูกที่สองอ่า ถึงเขาสิบ่ไหวแต่เขาก็สามารถช่วยเขาได้เด้อจ้ะสามสี่ลูก โอ้เยอะ ต้นนี้เยอะ ต้นนี้ห่อไปเยอะแล้ว ยังห่อไม่หมด อันนี้ก็คือให้เด็กมหาลัยเออหมวกก็ไม่เอามา มันร้อน อันนี้ก็ผู้ช่วยของเรา
ฟ้า ครึ้มๆดี
มันมันครึ้มแต่ว่ามีแดดออกหน่อยๆ
ทาง
อันนี้ก็ถอดเสื้อให้ลูกชายด้วยจ้ะ <laughs> ผู้เป็นแม่ เพราะว่าเขาบ่ค่อยได้ตากแดด เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องให้เขา อ่า ใส่เสื้อไปก่อน เพราะว่าของเรานี่ก็อึดถึกทนจักหน่อย แต่ว่าถ้าแดดแห้งกว่านี้ก็ตากบ่ไหวด้วยจ้ะปวดหัว อ่า คือแทละฟิน คือชาวสวนอยู่เด้นี่ <laughs> <laughs> ผมก็ผมก็ไม่ยอมตัด เขาบอกอยู่ขอนแก่นนี่หัวละเก้าสิบบาท ประหยัดไม่ยอมตัด นี่ก็มักสีดากิมจูด้วยจ้ะ ก่อนเขาที่ไอ้ทำการห่อเขาก็จะเอาตูดเขาออกด้วยจ้ะ เพราะว่าตรงนี้ส่วนหลายเขาจะเป็นเพลี้ย อันนี้ก็โดนแมลงเจาะจ้ะ เพราะว่าเขาบ่ได้ขึ้นมาหลายมื้อเนาะ อันนี้ก็ลูกก็เกินห่อแล้วจ้ะ เนี่ยห่อบ่ได้แล้ว เดี๋ยวเขาก็จะเอาออกเพื่อที่ให้สารอาหารไปเลี้ยงลูกที่เขาห่อไว้ มันจะได้สมบูรณ์ด้วยจ้ะ ก็จะมีหลายลูกดกอยู่ แต่ว่าเขาที่บ่ได้เอาอ่าลูกออก เพราะว่าเขาเน้นปริมาณ เขาบ่ได้เน้นขนาดจ้ะ อ่า ได้หลายก็ อ่า ได้ ได้ ได้หลาย ได้หลาย แล้วก็มันก็ที่ได้ปริมาณหลาย อ่า ได้หลายโลจังซี่จ้ะ แต่ถ้า อ่า เอาออก เอาออกแบบว่าให้มันเหลือหน่อยลูก มันก็สิลูกใหญ่ แต่ว่าก็ขายง่ายด้วยจ้ะ แต่ว่าเราบ่เอาออก เราก็คือปล่อยไปเลย เมื่อวานนี้ก็เอาเก็บลูกที่สุกแล้ว ลูกที่สามารถกินได้อะ ประมาณกิโลนึงเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราก็สิให้เด็กมหาลัยห่อให้เราก่อน อ่า อันนี้ถุงนะฟิน ลูกชายนี่ก็จะ อ่า เคยอยู่ระยองด้วยจ้ะ เคยอยู่ระยอง แล้วก็สิ อะหยังอะ ที่เว้าภาษากลางตลอดเลย เวลาแม่ที่กลับมาสิสอนให้ลูกเว้าภาษาอีสาน พอลูกเว้าไทยนำก็เว้าไทยไปนำลูกเลยจ้ะ อันนี้ก็เขาสิเก็บที่ว่าสามารถกินได้แล้วด้วยจ้ะ นี่ อันนี้กินได้แล้ว ลูกสวยแล้วจ้ะ ลูกเขาก็สิประมาณนี้ด้วยจ้ะ ถ้าเขาบ่ ถ้าเขาบ่เอาออก มันหลายมันก็ที่เหลือลูกประมาณนี้ มื้อนี้เขาก็สิเก็บไปนำด้วยจ้ะ เดี๋ยวเขาเอาไปตอนเช้า อ่า ไปล่อบ้าน อันนี้ก็ ลูกนี่ก็เสียแล้วจ้ะ อ่า กิ่งเขาหักจังซี่เด้อจ้ะ กิ่งเขาหัก อ่า ลูกเสียแล้วเขาก็สิเอาถิ่ม อ่า เอาถิ่มไว้จังซี่เด้อจ้ะ แต่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะมาเก็บถุงขยะไปอีกเที่ยนึงจ้ะ เพราะว่าเขาเก็บไปหลายรอบแล้ว เขาก็จะเก็บเป็นรุ่นเป็นรุ่นก็ให้เขาหลาย อันนี้ก็ลูกของเขาเสียแล้วเด้อจ้ะ ลูกเสียลูกเน่า ตอนนี้แดดก็ออกมา อ่า บ่แห้งดอกจ้ะ ลูกนี้ก็สามารถเก็บได้แล้วจ้ะ นี่เดี๋ยวเขาจะแกะให้เบิ่งเด้อจ้ะ อ่า ถุงพอดีค่ะ ถือถุงโทรศัพท์ด้วยจ้ะ ก็สิบ่ค่อยสะดวกปานใด นี่ อันนี้ลูกเขาก็ที่บ่ค่อยสวยปานใดเด้อจ้ะ นี่มันสิมีนี่เพราะว่าเขาบ่ได้ฉีดยาเลยเด้อจ้ะ อันนี้ถุงเขาก็สิไว้แถวนี้ก่อน เดี๋ยวเขาค่อย เดี๋ยวเขาค่อยมาเก็บจ้ะ อันนี้ก็ไปหาเก็บมักสีดาก่อนจ้ะ แต่ที่แน่ๆขอชิมลูกนี้ก่อนเด้อจ้ะ อืม ฝรั่ง ฝรั่งกิมจูเขาก็จะมีความโดดเด่นของเขาก็คือความกรอบเลยจ้ะ รสชาติจะเปรี้ยวหวาน ลูกขนาดนี้ก็กำลังดี ข้างในบ่เป็นหยังเลยจ้ะ แต่ผิวข้างนอกเขาบ่สวย เขาก็บ่ได้ฉีดยาอิหยังดอกจ้ะ นี่ อันนี้ก็เก็บได้แล้วจ้ะ ตรงใจต้องไปหาถังมาเก็บแล้วจ้ะ เพราะว่าถ้าหิวไปหิวบ่เบิด อย่างพวกนี้ก็คือสามารถ อ่า ห่อได้แล้วเด้อจ้ะ แต่มื้อนี้เขาก็พา เขามาหาตาจ้ะ กลับมาก็ มาหวัดดีคุณตาก่อน นี่ลูกนี้ก็ใหญ่แล้วจ้ะ พอห่อเบิดแล้ว แต่ว่าเขาบ่มีเวลาว่างเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็ ดีแล้วมีเด็กมหาลัยมาซอย ก็คือเขาก็เคยเฮ็ดสวน ซอยเด้อจ้ะ แม่ก็จะซอย อ่า จะคอยสอนเขา วิธีการ เฮ็ดสวน อันนี้ก็พอเก็บได้แล้วเด้อจ้ะ มีหลายลูกอยู่จ้ะ เมื่อวานนี้ก็จนมืดแล้วจ้ะ กลับบ้านไป ห่อได้ประมาณร้อยกว่าลูกจ้ะ อ่า อ่า ตรงนี้ก็จะเป็น หญ้าคา เขาบ่ทันได้ อ่า มาตัดด้วยจ้ะ ก็ที่ตัดเป็นบางหม่อง เพราะว่าตาก็งานหลายอย่างหลาย ก็เฮ็ดบ่ทันเนาะจ้ะ เมื่อวาน เมื่อวานนี้เขาก็พามาเบิ่งสวน แล้วรอบนึงเด้อจ้ะ แต่ว่าเมื่อวานนี้เบิ่งแบบสุดจบเลย ยี่สิบเจ็ดนาที อันนี้ก็ เก็บได้แล้วจ้ะ เมื่อนี้เขาที่พามาเก็บ ฝรั่ง ทั้งห่อทั้งเก็บ อู้ เบิ่งดูนี่จ้ะ นอนๆจนสุกเบิดแล้วนะ เดี๋ยวที่เอาลงมาให้เบิ่งเด้อจ้ะ รอแป๊บนึง เดี๋ยวเขาหยุดกล้องไว้ก่อน เดี๋ยวลงมา เดี๋ยวเอาให้เบิ่งจ้ะ อ๋อ เขาเอาลงมาแล้วเด้อจ้ะ แต่เขาพาเบิ่งน่ะ เขาห่อบ่ทัน เขามาดูแลบ่ทันก็คือแมลงก็จะเจาะ แล้วก็ลูกเขาก็เสียเสียหายจังซี่เด้อจ้ะ นี่ มาเบิ่งลูกที่เขาเก็บลงมาเมื่อกี้เด้อจ้ะ มันก็ ลูกสวยอยู่เด้อจ้ะ บางลูกเขาก็ใหญ่จังซี่เด้อจ้ะ นี่ โอ้ สวยงาม แต่ว่า มันที่ออกไปทางสุกหลายแล้วจ้ะ เพราะว่า บ่ได้มาเป็นอาทิตย์เด้อจ้ะ โอ้ ลูกสวยอยู่ นี่ แบบนี้ก็แซ่บอยู่สำหรับคนมักกินรสชาติออกจะหวานเนี่ยจ้ะ ลูกนี้ก็คือกัน อืม เดี๋ยวเราเอากองไว้นี่ก่อนเด้อจ้ะ เพราะว่าเราต้องไปเอา ถังมาเก็บเอา เพราะว่าถ้าบ่เอาถังมาใส่เอาสงสัยไปบ่เบิดแน่นอนจ้ะ เพราะว่าหลายจ้ะ
มื้อนี้เฮาก็สิดีแน่เด้อจ้า มีผู้ซอยห่อหมักสีดา เฮาก็เลยไปเก็บหมักสีดา แล้วก็ได้ผักขาหรือผักชะอมมาอยู่สี่กำกว่าๆเด้อจ้ะ ถ้าเฮามาคนเดียว เฮาห่อแต่หมักสีดา เฮาก็สิบ่ได้เก็บเด้อจ้ะ มื้อนี้ก็มีเด็กน้อยมาซอยก็เลยทุ่นแรงเฮาไป แล้วก็จะมีผักหวานเด้อจ้ะ ผักหวานได้น้อยนึง ลูกชายบอกว่าอยากกินทอดใส่ไข่ เดี๋ยวแม่จัดให้จ้ะ เดี๋ยวเฮาสิมาล้างหมักสีดาเด้อจ้ะ อันนี้เราก็แกะมักสีดาออกจากถุงเรียบร้อยเบิดแล้วเด้อจ้า เดี๋ยวเราก็จะล้างเด้อจ้า ส่วนผู้ใดที่ห่อมักสีดาแล้วอยากให้ผิวสวยกว่านี้ ก็จะใช้กระดาษเด้อจ้า กระดาษห่ออีกทีนึงจะเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์หรือกระดาษไอ้หนังสือทั่วไปก็ได้ หรือจะเป็น อ่า กระดาษที่เป็นสีน้ำตาลเด้อจ้า ใส่ได้ แต่ว่าสวนของเราบ่ว่างจ้ะ ลูกนี้งามที่สุดเลยจ้ะ อ่า บ่ว่าง แค่ห่อถุงขาวๆนี่ก็หมดเวลาไปหลายแล้วจ้ะ แล้วก็บ่มีเวลามาห่ออีกต่างหากจ้ะ
ตอนนี้เราก็ล้างฝรั่งของเราเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ การที่เราเอาตูดเขาออก ตูดเขาก็สิเป็นประมาณนี้เด้อจ้ะ แบบนี้จ้ะ ก็คือ อ่า มีคนเคยบอกว่าให้เอาออก เพราะว่าเพลี้ยแป้งเขาสิไปอยู่แล้วที่เฮ็ดให้มดเขาไปกัดจ้ะ เราก็เลยเอาออกเลยจ้ะ เราก็ไปหาใบตองมาห่อชะอมของเราเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ ก็ได้สี่กำแล้วก็กำน้อยอีกกำหนึ่ง เดี๋ยวเราสิไปเก็บอยู่บ้านเพิ่มเติมเด้อจ้ะ แล้วก็มีหมากพริกกับมะเขือตาเก็บให้ได้น้อยนึงจ้ะ นี่ก็เป็นมะขามเทศจ้ะ มื้อนี้ของเราได้ลงบ้านก็สิได้พอค่าน้ำมันอยู่เด้อจ้ะ ขอบคุณที่ให้การรับชมเด้อจ้ะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้แน่เด้อจ้า